บัดนี้ เรามาฟัง คิริมานนท์สูตร ต่อ จากวิดีโอ ที่แล้ว ข้าพเจ้า Punnaphitchanat Kunlaphatmala เป็นผู้อ่านคิริมานนท์สูตร ออกเสียงสำเนียงภาษาอีสาน อนันทะ เบิ่งก่อนอานนท์ บุคคล ที่บวชเข้ามาแล้ว บ่ฮู้จักระงับดับกิเลส คือ บริโภคสองให้บางเบาเข้าใจว่าบวชรักษาศีลคือครองวัด เอาบุญ บ่หาอุบายระงับดับกิเลส และบริโภคสอง สิได้บุญได้ความสุขมาแต่หม่องใด ถ้าคิดแบบนี้ แม้ สิรักษาศีลตลอดพระปาติโมกข์และธุดงควัตร ก็หาก เป็นอันรักษาเปล่าเปล่า รักษาให้เหนื่อยยากลำบากกายเปล่าเปล่า บ่อาจเป็นบุญเป็นกุศลได้เลย พระปาติโมกข์และธุดงควัตรทั้งหลาย ที่ทรงบัญญัติแต่งตั้งไว้นั้น ก็เพื่อเป็นเครื่องระงับดับกิเลส ตัณหาคือบริโภคทั้งสอง กิเลสตัณหา คือบริโภคทั้งสอง ถ้าระงับบ่ได้ ก็บ่เป็นบุญบ่เป็นกุศล ผู้ที่เฮ็ดความเข้าใจว่าพระปาติโมกข์และธุดงควัตรสิช่วยยกโตขึ้นไปสู่สวรรค์และพระนิพพานเช่นนี้ เป็นความเห็นของคนที่โง่เขลา เบาปัญญา สิให้พ้นทุกข์ สิบ่ให้ สิบ่พ้นทุกข์เลย ปริโภคสอง นั้นได้ชื่อว่าปริโภทสอง ที่แปลว่าความกังวล การรักษาพระปาติโมกข์และธุดงควัตรก็เพื่อ สิตัดปริโภทคือความกังวลให้บางเบาลง ถ้า เบาบางเบา ลงได้เท่าใด ก็เป็นบุญเป็นกุศลและ เป็นสวรรค์และพระนิพพานขึ้นไปเท่านั้น พระพุทธเจ้า ย่อนโอกาส คำสั่งสอน ลงสู่ ปริโพธสองว่าเป็นที่สิ้นโดยสิ้นเชิง คือ ว่า นรกสวรรค์และพระนิพพานมีอยู่ในปริโพธสอง ครบบริบูรณ์ ผู้ศึกษาเล่าเรียนสิฮู้หลายฮู้หน่อยเท่าใดบ่นิยม ฮู้หลายฮู้หน่อย ถ้า ระงับปริโพธสองนั้นได้ย่อมเป็นความดีความชอบทั้งสิ้น ถ้าระงับปริโพธสองนั้นบ่ได้ แม้สิฮู้มากฮู้มายและอยู่วัดบ้านหรืออยู่วัดป่าประการใดก็ตามย่อม บ่ดีทั้งนั้น พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาเป็นใจความอย่างนี้ อันดับนั้น พระพุทธเจ้า จึงทรง ตรัสเทศนา แก่ข้าพเจ้า ผู้ชื่อว่าอานนท์ สืบต่อไปอีกว่าอนันทะ เบิ่งก่อนอานนท์ ธรรมนี้ชื่อว่า พยาธรรม มิกราช เพราะเป็นใหญ่กว่า ธรรมทั้งหลาย ข้อที่เฮาตถาคตได้ตรัสไว้แล้วในธรรมหมวดนี้ คือได้ ได้ชี้นรกและสวรรค์ และ พระนิพพาน กิเลสตัณหาโดยจะแจ้งสิ้นเชิง เมื่อผู้ใด ได้ฟังแล้วปรารถนาสุขทุกประการใด ก็จงเลือกประพฤติตามความปรารถนา เมื่อพระพุทธเจ้า ทรงตรัส เทศนาชนี้แล้ว จึง จึงซ้ำ ตรัส อนุญาตปัจฉิม บรรพชาแก่ข้าพเจ้า ผู้ชื่อว่าอานนท์ สืบต่อไปอีกว่าอนันทะ เบิ่งก่อนอานนท์ แม้ในปัจฉิมภะแม้ ใน ปัจฉิมกาล เมื่อหาพระสงฆ์ ครบคณะ บรรพชาบ่ได้ โดยที่สุดแม้ภิกษุเพียงองค์เดียว เมื่อ กุลบุตร ผู้มีศรัทธา เลื่อมใส ในคุณแห่งเฮาตถาคต อยากสิบวชเป็นภิกษุในสำนักแห่ง แห่งภิกษุองค์เดียว กระจงบวชเถิด โดยที่สุดลงไปอีก แม้สิหา พระภิกษุ สงฆ์ องค์เดียวบ่ได้ กุลบุตรผู้มีศรัทธา เลื่อมใส ในคุณแห่งเฮาตถาคต ใคร สิออกบวชสืบศาสนาแห่งเฮาตถาคต ก็ให้ศึกษา จตุปราชิกและปริโภทสอง นั้นให้เข้าใจ แล้วเข้าสู่เฉพาะพระพุทธรูปหรือพระสถูปหรือพระเจดีย์ หรือแม้หาที่ควรเคารพเช่นนั้นบ่ได้ ก็ให้ระลึกถึงเฮาตถาคต แล้วออกบวชเป็นภิกษุเถิด ให้ตั้งใจ สมาทานว่า อิมัง ปัพพชัง สมาธิยามิ ทุติ ยัมปิ อิมัง ปัพพชัง สมาธิยามิ ตติยัมปิ อิมัง ปัพพชัง สมาธิยามิ แล้วให้สมาทาน จตุปราชิกว่า ปัทมัง ปราชิกัง สมาธิยามิ ทุติยัง ตติยัง จตุถัง ปราชิกัง สมาธิยามิ แล้วออกบวชเป็นภิกษุเถิด ถ้าหาก พระสงฆ์ยังมีอยู่อย่างน้อยเพียงองค์เดียวแล้ว สิบวชโดยลำพังนั้นบ่ได้ ถ้าขืนบวชสื่อว่า ดูถูกดูหมิ่นพระศาสนาเป็นบาปมากหลายอย่าเฮ็ดเลย เมื่อบวชโดยวิธีนี้ผู้ใดคัดค้านว่า บ่ควรจักเป็นบาปเป็นกรรมยิ่งหลาย เฮาอนุญาตไว้สำหรับคราวอันตรธานต่างหาก ข้าแต่พระมหากัสสปะ พระพุทธเจ้า ทรงตรัสเทศนาแก่ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าอานนท์ด้วยประการดังนี้แล ขอพระอริยสงฆ์ทั้งหลายจงฮู้ด้วยพลญาณของตน โดยใน ดังข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าอานนท์ ได้แสดงมา นี้เถิด แล้วพระพุทธแล้วพระองค์กยุด บ่ตรัสเทศนา อีกต่อไป ข้าพเจ้ากราบถวายบังคมแล้วก็กลับไปสู่สำนักท่านคิริมานนท์ แสดงสัญญาทั้งสองประการคือ รูปสัญญา หนึ่ง นามสัญญาหนึ่ง ให้พระผู้เป็นเจ้า คิริมานนท์ ได้ฟัง โดยพุทธบริหารทุกประการ ท่านคิริมานนท์ กำหนดตามพระธรรมเทศนา ก็ได้บรรลุพระอรหัตผล ในขณะที่วางธุระใน รูปนาม โรคภัยของท่าน คิริมานนท์ที่เจ็บปวดอยู่นั้น และเวทนา ความเจ็บปวด ก็อันตรธานหายไป ในขณะนั้นเอง ข้าแต่พระมหากัสสปะผู้มีอายุ พระสูตรนี้สิได้ชื่อว่า พระยาธรรมิกสูตรตามรับสั่งนั้นกระจักเสียนิมิตไป เพราะอาศัยพระผู้เป็นเจ้าคิริมานนท์เป็นนิมิต พระสูตรนี้พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาที่วัด เชตวนาราม ปารภพระคิริมานนท์ผู้เกิดอาพาธให้เป็นเหตุจึงได้ชื่อว่าคิริมานนท์สูตร ข้าแต่พระมหากัสสปะผู้มีอายุ พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาแก่ข้าพเจ้าผู้ชื่อว่าอานนท์ด้วยประการดังนี้แล จบ คิริมานนทสูตร จากสำนวนเก่าโบราณ ข้าพเจ้าอ่านจากหนังสือ คิริมานนทสูตร สำนวนเก่าโบราณ ข้าพเจ้า Punnaphitchanat Kunlaphatmala เป็นผู้อ่าน ออกเสียงสำเนียงภาษาอีสาน หากการอ่านของข้าพเจ้า ขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใด ใน อัฏฐะ ใน พยัญชนะ จากหนังสือนี้ ข้าพเจ้าก็ขอขมากรรม ต่อท่านผู้ เรียบเรียงหนังสือนี้ ไว้ในการนี้ ด้วยความเลื่อมใส ศรัทธาเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้า ในคุณพระธรรม ในคุณพระสงฆ์ ข้าพเจ้า ขอ นอบน้อมต่อพระธรรม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าได้กระทำผิดพลาดประการใด จากการอ่าน คิริมานนท์สูตร สำนวนเก่าโบราณนี้ ขอท่านผู้รู้ทั้งหลาย โปรดเมตตา อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย บุญอันใดเกิดจากการอ่าน พระสูตรนี้ แล้วเข้าใจ ในพระสูตร ขอบุญอันนั้นสำเร็จแด่เทวดาทั้งหลายที่รักษาตัวข้าพเจ้า และนายเวรทั้งหลาย และญาติพี่น้องของข้าพเจ้าที่ได้ล่วงลับไปแล้ว และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยทำร้ายถึงชีวิต ด้วยความบ่ฮู้หรือ ด้วยเหตุ เป็นอาหาร สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ข้าพเจ้าได้พลาดพลั้ง เหตุให้ถึงแก่ชีวิตแล้วขอบุญกุศลนั้นสำเร็จแก่สัตว์นั้นนำ ขอท่านผู้ฟัง และท่านผู้ที่ได้เบิ่งวิดีโอนี้ เป็นผู้ ได้เข้าใจ ในพระสูตรและพระธรรม เมื่อได้ฟังแล้ว ถ้าบ่เข้าใจ ให้ท่านทั้งหลาย จงพากันไป อ่านไปศึกษา พระไตรปิฎก ธรรมอันใด ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสแสดงไว้ ย่อมดีแล้ว ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมและบูชาพระธรรมนั้น ด้วยกรรมอันนี้